สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊กนะ ตอนนี้ของผมอยู่เซิร์ฟ 21 นะ ตอนนี้ก็ทำทีมวุย ซึ่งตอนนี้มันก็ยังขาดอยู่ตัว 2 ตัวนะถึงจะครบเป็นทีมตัวแดงทั้งทีมนะ เราเลยใส่จูโร่งมาก่อน ตัวที่ผมขาดอยู่ของวุยนะ ก็จะเป็นแฮงหัวเอียนกับเอียนฉีนะ ก็แฮงหัวเอียนนะใกล้ครบแล้ว เอียนฉีก็น่าจะต้องรอนานหน่อย เราเลยมีจูโร่งมาแทนนะ มาดูกันเป็นการอัปเดตทีม ของผมเป็นสายฟรี ตอนนี้น่าจะเล่นมาประมาณ2น่าจะเล่นมา 3 วันแล้วนะสำหรับเซิร์ฟนี้ คนอื่นเขาก็จะขึ้นไปแบบ เดี๋ยวผมให้ดูพลังอันดับต้นๆนะ เนี่ย อันดับต้นๆเขาจะพลังประมาณนี้นะ อันนี้น่าจะเป็น 22 ล้านหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจตัวเลขของเกมเนี่ยน่าจะเป็น 22 ล้านแหละ อันนี้ 18 ล้าน 10 ล้าน อันนี้น่าจะเป็น 8 ล้านนะ ซึ่งทำไมมันไม่เขียน 8M ผมก็ไม่รู้นะว่ามันนับยังไงของมันในเกมนี้ หรือว่ามันกลัวตัวเลขมันจะทะลักก็ไม่รู้นะ ซึ่งตอนนี้ทีมผมที่ใช้อยู่ก็จะมีจูโร่งเนาะ เอามาใช้ก่อน ซึ่งมันได้มาตอนแรกๆอ่ะ มันเลยถือว่าเก่งอยู่ skill มันก็ถือว่าดีอยู่ เนี่ยสร้างความเสียหาย 1 แถว มีโอกาส 40% เพิ่มค่าโกรธตัวเอง 40 นะ ซึ่งถือว่าดีอยู่ตัวนี้ถ้าใครเล่นเป็นจกกกนะ ตัวนี้สามารถปั้นได้นะ แล้วก็ตัวต่อไปของวุยก๊กนะ ที่เหลือ 4 ตัวเราวุยก๊กหมดเลย ก็จะเป็นแฮงหัวตุ้น ตัวนี้ถือว่าผมว่าเอฟเฟกต์มันดีอยู่ ก็คือสร้างความเสียหาย 1 แถวเหมือนกัน 259% แล้วก็มีโอกาส 25% ที่ทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะมึนงงนะ 1 turn แล้วก็ขณะปล่อย skill หากเป้าหมายมี HP มากกว่า 50% จะสร้าง ก็คือถ้าศัตรูเลือดเยอะกว่า 50% มันจะแรงขึ้นไปอีกนะ ยิ่งศัตรูเลือดเยอะยิ่งแรงนะนี้ ไว้ burst damage ตอนต้นๆนะ แล้วเราก็ให้ตัวอื่นเก็บตามเก็บอย่างเงี้ยถือว่าดีอยู่ ซึ่งเซตอันนี้ของผมยังใส่เป็นสีม่วงเป็นเขาเรียกอะไรอะแสงเหมันนะ นี่เป็นเซตสำหรับสายแทงนะ เราเอามาให้มันยืนได้นะ เวลาผ่านด่าน มันจะได้ไม่มีตัวตาย เราจะได้ 3 ดาว เก็บ 3 ดาว เก็บของง่ายๆนะ ตัวต่อไปจะเป็นเตียวเลี้ยว อันนี้ก็บวก4นะ อันนี้จะเป็น 1 ดาว แล้วบวก4นะ พลัง 300,000 พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณนี้นะ ดูเอาได้เลย ส่วนของก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้เตียวเลี้ยว อันนี้จะใส่เป็นเซตผสมหน่อยนะ เป็นแสงเหมัน 3 ชิ้น แล้วก็เป็นธนู ธนูเปลวอัคคีนะ อันนี้จะใส่เป็นกึ่งๆหน่อยนะ เนื่องจากผมให้มันอยู่เป็นตัวแรกนะ ให้มันตีแล้วใช้ skill อันนี้มันจะเป็นสร้างความเสียหาย 1 แถวหน้า ก็คือ 3 ตัวหน้าของฝั่งศัตรู แล้วก็มีโอกาส 30% จะลดค่าโกรธ2 แต้มนะ ก็คือไม่ใช่ก็คือเราเอาไปไว้ตัด skill ของคู่ต่อสู้ใน turn แรกนะ เราจะได้สร้างความได้เปรียบ แล้วก็เมื่อใช้เสร็จปุ๊บขณะเดียวกันเลี่ยง damage ลดลง 20% ต่อเนื่อง2รอบ เมื่อใช้เสร็จปุ๊บตัวมันเองน่าจะมีโอกาสลด damage น้อยลง 20% นะ2รอบ ก็เลยเอาเป็นแบบกึ่งๆแท้งได้นะสำหรับตัวนี้ พลังโจมตีอะไรก็อยู่ที่ประมาณนี้ ตัวต่อไปจะเป็นตัว แบกของทีมผมนะ เนื่องจากมันสุ่มมาค่อนข้างได้เยอะนะตัวนี้ สุ่มมาเป็นตัวน่าจะได้2ตัวเลยนะสำหรับตัวนี้ ตัวอื่นมันไม่ค่อยมานะ เราเลยปั้นตัวอื่นช้า จะเป็นเตียวครับนะครับ บวก4 2ดาวทองพลังอยู่ที่ 400,000 นะ พลังโจมตี 90,000 แล้วก็เลือดอยู่ที่ 870,000 กว่าๆป้องกันก็อยู่ที่ 20,000 กว่าๆนะ ใส่เป็นเซตแท้งเหมือนกันนะ เพราะตัวนี้ยืนหน้านะ ซึ่งอันนี้เป็น ขั้นสีทอง อันนี้จะใส่เป็นโจมตีกับอัตรา critical นะ ซึ่งตัวเนี้ยผมถือว่ามันดีอยู่ นี่ ulti มันจะสร้างความเสียหายเป็นเขาเรียกอะไรอะไม้กางเขนนะ ก็คือ3ตัวหน้ากับ1ตัวหลัง หรือถ้าเราเอาไว้ข้างบนอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมไปดู สมมติอันนี้เป็นทีมของคู่ต่อสู้นะ เราอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเราเอาวางไว้ตรงกลางอย่างเงี้ยเจอกันมันจะโดน3ตัวหน้านี้กับ1ตัวหลังนี้ ถือว่าโดน4เป้าเอาไว้ตรงกลางหน้ากับหลังเนี่ยถือว่าดีสุดแล้วสำหรับตัวที่สร้าง damage เป็นไม้กางเขนนะ ตัวนี้สร้างความเสียหายไม้กางเขนเนาะ 174% การโจมตีครั้งนี้ critical ตั้งหากอันนี้ผมไม่เข้าใจความเสียหาย ไม่เข้าใจ เขาเรียกอะไร ไม่ค่อยเข้าใจนะ มันคือยังไง critical ตั้งหากก็คือมันจะมีโอกาส critical สองแบบเหรอ critical ของตัวมันเองกับ critical ของ skill ประมาณนี้เหรอ ผมก็ไม่ชัวร์นะ แล้วก็เมื่อใช้เสร็จปุ๊บจะเพิ่มอัตราหลบหลีกของตัวเอง20% 2รอบนะ อันนี้ไว้แนวหน้าได้ ก็อันนี้เป็นลด damage อันนี้เป็นอัตราหลบหลีกเพิ่มนะ แล้วก็ไว้แนวหน้าอย่างเงี้ยปั่น ถือว่าแรงมาก เอาไว้เป็น combo กันนะสำหรับทีมผม ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นคาวทูบวก4 1ดาวนะ อันนี้มันมาแค่ตัวเดียว แต่ว่าเศษอ่ะมันได้มาค่อนข้างเยอะนะ จะใส่เป็นเซตแท้งนะตัวนี้ ซึ่งตัวมันตีแรงอยู่แล้ว เราเลยเอาใส่มาเป็นเซตแท้งหน่อยให้มันสามารถยืนได้หน่อยนะ ตอนแรกผมเอามันอยู่แนวหน้า ทีนี้เราก็ลองมาจัด combo ใหม่ เลยเอาไว้แนวหลัง ไว้เป็นตัวเก็บตัวสุดท้ายน่าจะดีสุด skill ulti นะ สร้างความเสียหายเดี่ยว 336% การโจมตีครั้งนี้ critical และแม่นยำพิเศษ 40% ก็คือการโจมตีครั้งเนี้ยจะติดคีกับแม่นยำเพิ่ม 40% มองข้ามป้องกัน และมองข้ามเหมือนเจาะเกาะกายภาพ เพราะตัวนี้น่าจะเป็นความเสียหายกายภาพนะ เจาะเกาะกายภาพ 40% ด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าตีแรงมากๆ ถ้าเราอัดเยอะๆนี้แบบทีเดียวอาจจะตายได้เลยนะ ซึ่งทัพเสริมอันนี้ก็คือเขาจะเรียกอะไรบุเพเหรอบุเพผมจะใส่เป็น2ตัวนี้นะ ตัวนี้จะใส่เป็น อีกิม นะไม่รู้มันอ่านถูกอ่านผิดนะ ซึ่งจะเอาให้ตัวอื่นของทีมวุยนะ ส่วนฮองตงเนี่ยจะใส่ให้เป็นของจูล่งโดยเฉพาะ ก็คือจูล่งมันจะตีแรงขึ้นสำหรับฮองตงเนี่ย นี่ 20% แล้ว item ที่ผมใส่มาก็คือจะเป็น ของทอง 2 ชิ้น อันนี้ได้มาจากกิจกรรมนะ ซึ่งจำไม่ได้เหมือนกันว่ากิจกรรมอะไรอยู่ดี มันก็มาให้เราเลือกนะ ไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่ ตัวนี้จะตีอยู่ที่ 76,000 นะ เราเอาไว้เคลียร์เป็นเส้นตรง ตอนแรกผมเอาไปยืนคู่กับแฮหัวตุ้นนะ ให้ ไอ้นี่ก่อน ให้จูล่งตีก่อน แล้วก็แฮหัวตุ้นซ้ำนะ เป็นตัวเก็บอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย หรือว่าแล้วแต่ combo นะ มันไม่มีอะไรตายตัวนะ เราสามารถ create ได้เลยนะ เราจะเอาแบบไหน ส่วนท่าประสานของผมจะใช้เป็น ข้ามน้ำกับสถานฟ้าเป็นโจมตี2อัน แล้วก็เป็นรักษาอันหนึ่งนะ อันนี้จะสร้างความเสียหายเป็นเส้นตรงเหมือนกันนะ หนึ่ง เขาเรียกอะไร แนวนอนหนึ่งแนว2ตัว ก็อันนี้จะไม่ใช่นี่สิ อันนี้นะ ถือว่าแรงอยู่นะ สำหรับใครไม่มีก็สามารถเอานี้มาใช้ได้ ถ้าใครมีอันเดียวนี้ก็นั่นนะ ใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็น damage เดี่ยว อันนี้ก็ถือว่าเป็น skill เก็บศัตรูได้อีกทีหนึ่งแล้วเนี่ย 249% เนี่ย ถือว่าแรงมาก เห็นเขาว่าตัวทองมันจะเข้าประมาณวันที่ 5 หลังจากเซิร์ฟเปิดนะ ซึ่งเซิร์ฟผมก็น่าจะประมาณ 2 วัน 3 วันเข้านะ ซึ่งเพชรผมอะมันมีแค่ 3,800 แล้วเขาเหมือนว่ามันไม่มีการันตีเนาะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะสามารถ ผมไม่รู้นะว่าผมจะสุ่มไหม เพราะว่าหรืออาจจะไปสุ่มตัวอื่น เพราะตัวแรกมันเป็นกุยแกใช่ไหม ถ้าดูจากเซิร์ฟอื่นอะตัวแรกมันเป็นกุยแก ซึ่งถ้าให้ผมเลือก ผมอยากได้ตัวอื่นมากกว่า เดี๋ยวผมขอดูก่อน นี่มันจะมี เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คนละก๊กนี่หว่า ของ เอ้ย มันอันเดียวกันนี่หว่า ของเราวุยนี่หว่า ถูกแล้ว ถูกแล้ว ตัวทองมันจะมีซุนฮก ใช่ไหม ใช่สิ เนี่ย ตัวทองซุนฮก แล้วก็มีซูมาอี้ เตียนอุย แล้วก็เป็นกุยแกนะ มี4ตัวสำหรับตัวทอง ที่ผมเล็งไว้อะ กุยแกมันก็ มันสร้างความเสียหายทั้งทีม แล้วก็มีโอกาส 20% ลดค่าโกรธศัตรูทั้งทีมเหมือนกันนะ อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ แต่ว่าสำหรับเราที่เป็นสายฟรีเราก็ต้องเลือกตัวที่มันดีที่สุดนะ ซึ่งตอนแรกผมเล็งไว้เป็นเตียนอุย สร้างความเสียหายเดี่ยวเหมือนกันนะ นี่มันจะพอๆกับคาทูนะ แต่ว่ามันจะตีแรงกว่านะ ก็อย่างว่ามันเป็นระดับสีทองเนาะ ส่วนซูมาอี้ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้อ่านนะ อ๋อ อันนี้สุ่ม 4 เป้าหมาย ตัวละ230 ไอ้ตัวละ 203% แล้วมีโอกาส 30% ลดค่ากด 2 แต้ม ขณะเดียวกัน เป้าหมายทั้งหมดฝ่ายเลี่ยง damage ลดลง 15% ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง 2 รอบ โดยรักษาทุกตำแหน่งของฝ่ายตน เอ๊ะ รักษาด้วยเหรอ นี่ก็ยังไม่แน่ใจนะ เราต้องรอดูก่อน ซึ่งก๊กอื่นมันก็มีตัวน่าเล่นเยอะแยะนะ แต่ว่า ถ้าจะให้สุดเราต้องเอาแค่ก๊กเดียวแหละ เพราะว่า ถ้าเราจะเอาทุกก๊กมารวมกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่สุดนะ เพราะว่าบุพเพมันจะไม่ครบนะ จูกัดเหลี่ยง ม้าเฉียว ของงอกก๊กจะเป็นอะไรบ้างอะ กำเหลง อันนี้เป็นตัวตี โอ้ยอันนี้เท่ดีว่ะ ซุนเซ็ก อันนี้ก็เท่ เสี่ยวเกี้ยวลกซุน เนี่ยขุนศึกเอ้ยขุนศึกนี้ถ้าตัวเจ๋งสุด เนี่ยนะโจจูเตียวก๊กเตียวเซียนนี่ตัว เอ้ยแล้วลิปโป้มันไปไหนอะ กาเซียง ลิปโป้ อ๋อแปลว่า4ตัวทองแรกลิปโป้ยังไม่เข้าเหรอ ลิปโป้นี่น่าจะเป็นตัวเด็ดของทีมขุนศึกเลยนะ ผมว่าน่าจะเด็ดมากลิปโป้ แล้วตอนนี้ทองเรามีอยู่เมื่อกี้ถึงไหนแล้วทองใช่ไหมทองเรามี 3,800 เนาะซึ่งผมก็พยายามเล่นด่านหลักอยู่เนี่ยเราจะได้อีก 2,000 นี่ ยังไงก็น่าจะได้ครบอยู่น่าจะมีก่อนสุ่มน่าจะมีประมาณ 6,000 กว่าๆนะ ซึ่งผมไม่ชัวร์นะว่ามันจะพอหรือเปล่า 6,000 กว่า เพราะว่าเห็นบางคนเขาบอกสุ่มไป210กว่าทีอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ถ้าสมมติสายฟรีอย่างเงี้ยมันจะจำกัดนะว่าเราซื้อได้กี่ครั้งกี่ครั้งอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันไม่น่าจะพอแล้วตัวแรกมันเป็นกุยแกเราอาจจะข้ามจากกุยแกเป็นเก็บทองไปเรื่อยไป เราก็ซื้อตั๋วเก็บไว้เรื่อยแล้วไปรอสุ่มตัวอื่นแทน เอ้ยก็ สายฟรีเนาะเล่น2วัน 1,700,000 ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็น full team ของวุยก๊กนะ ใน5อันดับนี้น่าจะมีคนนี้คนเดียวที่น่าจะเป็น full team สุดละทีมที่เขาใช้จะเป็นคาทู นี่แล้วก็เป็นสุมาอี้ตัวทองนะแฮงหัวเอียน แล้วก็เตียวเลี้ยวแฮงหัวตุ้น ซึ่งเขาไม่เอาเตียวครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอเนี้ยมันเป็นแฮงหัวเอียนมันเป็นตัวไว้เจาะแนวหลังเนาะ ก็แล้วแต่นะเราอาจจะ ปรับใช้ทีมตามเขาหรือไม่ก็ใช้เป็นแบบ ตามมีตามเกิดนะต้องใช้คำนี้ตามมีตามเกิดเราสุ่มด้วยตัวไหนเราก็ใช้ตัวนั้นนะ ซึ่งแต่ที่ผมดูอ่ะที่ผมชอบจะมีแฮงหัวตุ้นกับเตียวเลี้ยวนะ2ตัว อาวุธมันเท่ดีนะไม่ใช่อะไร เราต้องเลือกตัวที่เราชอบนะ ตัวไหนที่เราชอบแล้วเราปั้นไปเรื่อยมันก็เก่งเองอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวID สายฟรีเล่น3วันของเซิร์ฟเรานะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปได้นะ คลิป ช่องผมมันจะมี บันทึกสามก๊กบันทึกลับสามก๊กกับมีวันพันแมนนะใครว่างก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะสำหรับใครที่เล่นหรือไม่เล่นก็แล้วแต่นะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามเอานะครับผม รอไปเลยว่าจะเป็นอะไรคลิปสุ่มคลิปอะไรเงี้ยมีแน่นอนนะเซิร์ฟกิวID แล้วนะ ก็ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคนด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ